thaithai เม้าส์ทูเม้าส์
ช่วงนี้ของเรา thaithai Mouth to Mouth ค่ะ
ใช่ครับ Mouth to Mouth เป็นเรื่องราวของการคัมแบ็คครับกับนายคมสันนะฮะก็บอกว่าทุบกระปุกทำวงดนตรีแบบครบวงจรเลย
อืม โอ้ นะคะ ก็มาพูดถึงศิลปินหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคุณนายคมสันนะคะหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นๆจำเขาได้เนาะจากเวทีการประกวดไมค์ทองคำซีซั่นที่สองนั่นเองค่ะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เรียกว่าคัมแบ็กกลับมาแล้วนะคะ ก็มาเป็นศิลปินนะคะในสังกัดของฤกษ์ดีเพลย์โปรเจกต์นั่นเองนะคะล่าสุดเนี่ยเห็นว่าทุบกระปุกนะคะ
ครับ
ลงทุนใส่ทั้งแรงใจแรงกายนะคะทำวงดนตรีแบบครบวงจรนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นรายได้หลักของตนเองแล้วก็ครอบครัวในอนาคตอีกด้วย
เออ นะฮะก็เรียกได้ว่านะครับเป็นการเก็บเกลี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแวดวงดนตรี
อืม
ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเนี่ยมายาวนานถึง ยี่สิบ ปีเลยนะฮะ โดยหนุ่มนายคมสันเนี่ยก็ได้เผยว่าการทำวงดนตรีเนี่ยนะฮะเป็นความฝันของนายตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะครับนะฮะก็รู้สึกว่าคนเป็นเจ้าของเนี่ยแล้วก็ต้องควบคุมดูแลวงเนี่ยมันคือมันเท่มากอะไรอย่างนี้นะฮะเราต้องตั้งใจนะฮะว่าถ้าเราพร้อมเราจะทำวงดนตรีเป็นของเราเองเขาบอกงี้นะฮะเพื่อเป็นรายได้หลักแล้วก็ตัวของนายเองแล้วก็เป็นรายได้หลักที่มาจุนเจือครอบครัวอะไรอย่างนี้ในวันที่เขาไม่สามารถร้องเพลงได้หรือว่าร้องเพลงไม่ไหวแล้วเขาก็ยังมีวงอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าความคืบหน้าของวงดนตรีของนายคมสันนี่เกือบเสร็จไปประมาณเอ่อเสร็จไปแล้วเกือบประมาณ
อืม อื ม อืม ค่ะ อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็เริ่มมีลูกค้านะฮะติดต่อเข้ามาบ้างแล้วนะครับเขาบอกว่าจุดเด่นของวงเนี่ยนะฮะเรามีอยู่สามขนาดเออสามารถสอบถามผู้จัดการของนายได้เลยนะฮะส่วนหลายคนที่สงสัยว่านายจะเลิกร้องเพลงหรือเปล่านะฮะเขาก็บอกว่านายยังร้องเพลงเหมือนเดิมครับนะฮะยังไม่คิดวางไมค์นะฮะตอนนี้เอ่อเขาบอกว่าแน่นอนเร็วๆนี้เนี่ยนะฮะมีเพลงใหม่ให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับก็ขอกำลังใจนะบอกเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอะไรอย่างงี้อืม
อืม ค่ะ อืมค่ะ นะคะก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวกันได้นะคะ ของนายคมสันนะคะ ได้ทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ของฤกษ์ดีเพลย์กันด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวกันจากฤกษ์ดีเพลย์ แล้วก็ช่วงนี้ของเรา thaithai Mouth to Mouth ค่ะ
thaithai เม้าส์ทูเม้าส์